สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกพุทธรักษามาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละสามสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ วันนี้เราใช้สีขาวสองเส้นนะคะ สีเหลืองเข้มสองเส้นค่ะ เรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปที่ความยาวนะคะเก้าเซนติเมตรค่ะ พับลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ วางลงไปนะคะ เราจับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเราจะเอาไว้ด้านบนนะคะ ต่อมาก็เอาสองค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ ปลายริบบิ้นที่ ที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อมานะคะ สามค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านนะคะ เส้นที่หนึ่งมา ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวา เราสอดผ่านเส้นที่หนึ่งมานะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ เส้นนี้นะคะ ให้เราพับกลับลงมาค่ะ แล้วบิดปลายริบบิ้นมาทางขวา เราจับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางซ้าย เราดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้ขึ้นไปค่ะ แล้วก็นำปลายริบบิ้นพับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองเข้มค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางซ้าย เราดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ แล้วเราก็พับริบบิ้นกลับลงมาค่ะ เราบิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ตรงเส้นสีขาว ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางซ้าย เราดึงออกมาค่ะ ต่อมานะคะ เส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นสีขาวลงมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นจะชี้ออกมาทางซ้าย ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา แม่เหมียวเริ่มเส้นนะคะ เส้นสีเหลืองค่ะ เส้นที่ชี้มาทางซ้าย เอาสีขาวหลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือค่ะ สองเส้นคู่นะคะ เราจับตั้งฐานขึ้นไปค่ะ เส้นที่เราทำเส้นนี้ เส้นที่อยู่ทางขวามือ เอาเข้ามาด้านในค่ะนะคะ เอาเข้ามาด้านในใต้เส้นสีขาวนะคะ ต่อมาค่ะ เส้นสีเหลืองที่เราทำนะคะ ให้จับตั้งฐานชี้มาทางขวาค่ะ นะคะ สองเส้นคู่นะคะ จับตั้งฐานขึ้นไปค่ะ เส้นที่เราทำอยู่ก็คือเส้นสีเหลือง นำเส้นสีขาวที่อยู่ทางขวามือ หลบเข้ามาด้านในค่ะ เนี่ยค่ะ อยู่ด้านล่างของสองเส้นนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสีเหลืองที่เราทำให้ชี้มาทางขวามือเป็นครั้งที่สามค่ะ แล้วก็จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้เรียงกันลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเส้นที่เราทำนะคะ คือเส้นบนสุดเราจะเอาสามเส้นนี้หลบมานะคะ สามเส้นนี้หลบมาก่อนค่ะ หลังจากนั้นเส้นที่เราทำอยู่มันชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ เรานำกลับมาทางขวานะคะ เสร็จแล้ว เราม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในแบบนี้นะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานตรงนะคะกลีบดอกสีขาวค่ะ สอดลงไปค่ะ ปลายริบบิ้น ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ค่อยๆดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อมาสามเส้นนะคะที่เหลืออยู่เส้นที่เราจะทำก็คือเส้นสีขาว นะคะ เราจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปนะคะ ให้ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วก็นำกลับมานะคะทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะทะลุออกด้านล่างเราดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นที่เราจะทำเส้นต่อมาก็คือเส้นสีเหลืองนะคะเส้นที่อยู่ด้านบนสุด จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ ให้ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็นำกลับมาทางขวามือ เราม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างเราดึงออกมานะคะ เส้นสุดท้ายค่ะเส้นสีขาวจับตั้งฐานริบบิ้นนะคะให้ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบน นำเส้นริบบิ้นนะคะกลับมาทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้นะคะเข้าหาตัวเราเส้นสีเหลือง เรานำปลายริบบิ้นกลับขึ้นมานะคะแล้วสอดลงไปนะคะที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะเนี่ยค่ะสอดเข้าไปเลยค่ะ ปลายริบบิ้นจะมาโผล่นี่นะคะตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ นี่ค่ะ โผล่ออกมาแล้วค่ะ ดึงออกมานะคะ ก่อนที่จะดึงให้นำนิ้วกดที่กลีบดอกสีเหลืองไว้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา นี่ค่ะขอบริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อมาก็คือเส้นสีขาวเส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราให้นำปลายริบบิ้นกลับขึ้นมาสอดลงไปนะคะที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นจะมาโผล่นี่ค่ะ นี่ค่ะตรงกลีบดอกสีขาวเลยค่ะ ดึงออกมานะคะ นี่ดึงออกมาแล้ว ก่อนที่เราจะดึงให้นำนิ้วกดกลีบดอกสีขาวนี้ไว้ค่ะ แล้วก็ดึงออกมาค่ะ ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราค่ะให้นำปลายริบบิ้นกลับขึ้นมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ นี่ค่ะริบบิ้นนะคะปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ ดึงออกมาค่ะ ก่อนที่เราจะดึงนะคะให้กดกลีบดอกสีเหลืองไว้นะคะให้นี้ กดไว้แล้วก็ดึงค่ะ ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะแม่เหมียวทำเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ ที่เราจะทำนะคะก็คือเส้นสีขาวชี้มาทางซ้าย นำกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วพับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะนี่ค่ะจะได้แบบนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางซ้ายนะคะ ให้เรานำปลายริบบิ้นกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงใต้ล่างกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ทะลุออกมาด้านล่างเราดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นที่เราจะทำให้ชี้มาทางซ้ายค่ะ เส้นนี้นะคะ เส้นริบบิ้นนะคะให้ชี้ขึ้นไปด้านบน พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ ให้ชี้มาทางซ้ายค่ะ แล้วเราก็พับขึ้นไปด้านบนพับปลายริบบิ้นกลับลงมาสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาให้เราพลิกกลับด้าน ริบบิ้นที่อยู่ด้านบนให้สอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะที่อยู่จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะที่อยู่จากทางซ้ายเราสอดผ่านมาทางขวา ให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ